สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์มาอีกแล้วค่ะพี่น้องขามาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ประจำวันที่ห้านะคะธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดซึ่งตรงกับวันศุกร์สีฟ้าสีเงินสีครามนะคะพี่น้องจ๋าเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่ยิปซีชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องท่านไหนที่ต้องการเช็คดวงส่วนตัวทักไอดีไลน์นะคะพี่น้องคะพอมีเวลาว่างแล้วณช่วงนี้นะคะเดี๋ยวคุณป้าหมอก็จะทำนายให้จะสิ้นปีอยู่แล้วและก็แป๊บๆนะคะวันที่ห้าแล้วเห็นไหมคะพี่น้องจ๋าและก็ในวันนี้ก็ในวันที่ห้าก็รู้สึกว่าจะเป็นวันพระนะคะพี่น้องคะเนาะเป็นวันพระนั่นเองนะคะพี่น้องคะเอ่อในวันพระนะคะคุณป้าหมอบอกแล้วว่าคุณป้าหมอจะงด นะคะลงแนวทางเลขนำโชครายวันรอบโลกนะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามนะคะพี่น้องคะนะลงไปให้ก่อนหน้านี้แล้วว่า เว้นวันพระวันเดียวนะคะเว้นวันพระวันเดียวและพรุ่งนี้เป็นวันพระไม่มีแนวทางเลขนะคะนำโชคนั่นเองนะคะพี่น้องคะแล้วก็อ่าในดวงรายวันนะคะพี่น้องคะในดวงรายวันนะคะอ่าคุณป้าหมอขอกำลังเสริมช่วยเหลือกันนะคะจะ บริจาคนะคะคนละสิบเก้าบาทท่านละสิบเก้าบาทนะหรือตามกำลังศรัทธานะคะช่วยอาหารน้องหมาน้องแมวหรือไม่ก็ทำบุญร่วมกันนะคะอันนี้ไม่ได้บังคับนะคะแล้วแต่นะคะพี่น้องคะผู้ที่ทำมานะคะก็อนุโมทนาบุญนะทำบุญให้ทุกวันนะคะพี่น้องคะนะทำบุญให้ทุกวันและก็คุณป้าหมอมองเห็นหมดทุกท่านเลยไม่ต้องส่งสลิปก็ได้นะคะพี่น้องจ๋าอ่าเอาละค่ะในวันพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าจะต้องระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษมาดูพี่น้องวัน อาทิตย์ค่ะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์นั้นนะคะขึ้น ขึ้นเจ็ดถ้วยมีโปรเจกต์ในหัวเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะขึ้นห้าถ้วยอีกต่างหากความหมายก็คือคิดระวังคิดระวังนะคะมันก็จะไม่สำเร็จถ้าเราไม่ลงมือทำเขาก็บอกว่าให้คุณลงมือทำสักอย่างนึงก่อนคิดทีละเรื่องทำทีละอย่างนะคะแล้วก็ในวันพรุ่งนี้ก็มีความรู้สึกว่าจิตตกหน่อยๆนะคะสำหรับพี่น้องวันอาทิตย์มีความคิดย้อนหลังคิดถึงความหลังคิดเรื่องที่ผ่านมาแล้วหรือลบๆอันนี้ก็ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันนะคะและก็อาจจะเดินทางนะคะเดินทางทำกิจทำการประสานงานเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนาะติดต่อเจรจาก็ดูว่าจะประสบความสำเร็จสิ่งที่จะต้องระมัดระวังในวันพรุ่งนี้ก็คือเรื่องของสุขภาพ สำหรับพี่น้องวันอาทิตย์บางท่านนั้นมีความรู้สึกว่านะคะเอ่อกระดูกนะกระดูกทับเส้นส่วนหลังทั้งแถบอันนี้ระมัดระวังเป็นพิเศษอย่ายกของหนักอย่าทำงานหนักนะในวันพรุ่งนี้นะคะไม่งั้นแล้วเราจะนอนนิ่งนะคะเพราะว่าไพ่สิบดาบขึ้นนะบางบางท่านนั้นก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะเรื่องความรักความสัมพันธ์นั้นเนี่ยเขาบอกว่าถ้าเราไม่ประนีประนอมหรือไม่ประสานงานกันหรือไม่ปรับความเข้าใจกันในวันพรุ่งนี้อาจจะจบนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ระมัดระวังเป็นอย่างดีนะเมื่อขึ้นสิบดาบก็จะต้องเตือนกันนั่นเองค่ะพี่น้องค่ะ เอาละค่ะเลขนำโชคมาจากไหนนะคะเขาบอกว่ามาจากเลขที่เราคำนวณของเราหรือมาจากเลขเก่าที่เราเคยได้รับโชคลาภจะหวนกลับมานั่นเองค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขเจ็ดห้าและก็หนึ่งศูนย์ เจ็ดห้าหนึ่งศูนย์ระวังเลขคู่นะคะถ้าคู่ก็เป็นเจ็ดเจ็ดนะคะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะ พี่น้องวันจันทร์นั้นบอกว่าอ่าสอง บอกว่าสองไม้เท้านะคะพี่น้องขาสองไม้เท้าเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องของกิจการการงานดีเยี่ยมเลยนะใครที่ขายของออฟไลน์ออนไลน์นั้นเนี่ยก็จะมีออเดอร์เนาะมีผู้ลงทุนลงหุ้นร่วมทุนร่วมหุ้นนะคะอ่าเข้ามาด้วยนะคะถือว่าเป็นการดีส่วนบริวารก็ถือว่าดีเยี่ยมเลยโดยเฉพาะบริวารที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่และเป็นผู้หญิงยังคงที่จะให้ความช่วยเหลือเกื้อหนุนพี่น้องวันจันทร์เป็นอย่างดีนะคะพี่น้องวันจันทร์บางท่านก็อาจจะทำงานออกนอกพื้นที่นะคะไปอย่างเร่งด่วนนี่ประมาณนี้นะคะเออฉะนั้นสิ่งที่จะเตือนเรื่องเดียวในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ก็คือเรื่องของอารมณ์เนาะอย่าเป็นคนอารมณ์ร้อนใจร้อนใจด่วนใจเร็วไม่ได้นะคะจะทำให้เราเสียการนั่นเองค่ะพี่น้องวันจันทร์ เลขนำโชคมาจากไหนมาจากเลขอ่าออนไลน์ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะเนาะอ่าคุณป้าหมอก็จะจะแนะนำเลขหน้าไพ่นะเออเลขหน้าไพ่นะคะให้เลขสองสี่นะคะแล้วก็สี่สี่นะเลขเบิ้ลเนาะสองสี่แล้วก็สี่สี่ค่ะขอให้เฮงๆค่ะ มาดูพี่น้องวันอังคารบ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันอังคารนั้น The Fool นะคะรู้สึกว่าอารมณ์ดีเป็นพิเศษเลยแล้วก็อาจจะเดินทางนะคะเดินทางพักผ่อนหาลูกค้าหาสินค้ามาจำหน่ายหรืออย่างไรพักผ่อนไปด้วยในตัวหรือเริ่มอะไรใหม่ๆได้อย่างอารมณ์ดีมองโลกในแง่ดีสิ่งที่ต้องเตือนก็คือเรื่องของการที่เข้าไปเกี่ยวข้องในเรื่องของการผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมายนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องความรักความสัมพันธ์ก็แล้วแต่การเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันไม่โอเคนะลงทุนลงหุ้นกับใครก็ดูดีๆนะคะอย่าเกิดความโลภนะคะแต่มียอดเงินเข้ามาแน่ในวันพรุ่งนี้ทุกการเดินทางมีเม็ดเงินรออยู่นะคะพี่น้องวัน พี่น้องวันอังคารนะคะรวมถึงว่ายังคงมีบริวารผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องวันอังคารเป็นอย่างดีนะคะในวันพรุ่งนี้นะถือว่ายังคงโดดเด่นอยู่แต่ขึ้นเดวิลก็ต้องระมัดระวังอย่างที่ว่านะคะพี่น้องจ๋าเลขนำโชคมาจากไหนมาจากพาหนะของเราคันที่เราใช้บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขให้เลขศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ระวังเบิ้ลสี่นะคะพี่น้องจ๋าขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันนั้นหนึ่งไม้เท้าค่ะนะคะการงานดีเยี่ยมเลยมีโอกาสเริ่มต้นงานใหม่มีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามาสอบงานติดหนึ่งเหรียญอีกต่างหากมีโชคมีลาภเข้ามาโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกนะคะอ่ามีโชคมีลาภมีเงินก้อนโตๆเข้ามือเรื่องของงานก็อาจจะเริ่มงานใหม่นะคะมีโปรเจกต์งานใหม่ๆเข้ามายังคงมีไฟมีพลังอยู่พี่น้องวันพุธกลางวันนะคะบางท่านก็อาจจะเดินทางนะคะเดินทางทำกิจทำการเดินทางแก้ปัญหาเดินทางไปหาหมอตามหมอนัดทำบุญแบบนี้ก็ได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันพุธกลางวันในวันพรุ่งนี้มีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะหรืออะไรที่สิ้นหวังไปแล้วก็จะกลับมามีความหวังใหม่นะคะเพราะฉะนั้นไพ่ออกมาค่อนข้างจะดีค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขที่บ้านเลยค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งหกค่ะหนึ่งห้าหนึ่งหกขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืน พุธกลางคืนนั้นบอกว่าการเงินดีค่ะนะคะเด็กถือเหรียญเด็กถือเหรียญก็คือหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะมีเม็ดเงินเข้ามานะคะโชคดีนะคะมีเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะหรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆนะคะพี่น้องคะโชคดีในเรื่องครอบครัวบริวารนะคะบุตรหลานคนรักคนในครอบครัวดีเยี่ยมเลยนะคะพี่น้องคะแต่สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือเรื่องของการเงินมีเม็ดเงินเข้ามาระวังนะคะได้ลาภเสียลาภได้เงินเสียเงินประมาณนี้หรือไม่พอเพียงไม่พอใจนะคะอืมแล้วก็มีความจิตตกในเรื่องของการเงินฉะนั้นแล้วไพ่ออกมาดีๆเนาะเราอย่าไปเครียดในเรื่องของการเงินให้มันมากนักนะคะพี่น้องวันพุธกลางคืนเออมันจะทำให้เรา รู้สึกว่าทุกขลาภนะนะคะว่าอย่างนั้นกันเลยค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะเกี่ยวข้องกับคู่รักคนรักของเราค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสองนะคะแล้วก็ศูนย์ห้า หนึ่งสอง ศูนย์ห้าขอให้เฮงๆ มาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีค่ะ สำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีนั้นบอกว่า Temperance มีโอกาสโยกย้ายถ่ายเทนะคะเปลี่ยนแปลงในเรื่องที่อยู่อาศัย บ้านช่องหรือเปลี่ยนแปลงในหน้าที่การงานเป็นไปในทางที่ดีและในวันพรุ่งนี้ก็จะม่วนอยู่กับลูกหลานบริวารซึ่งเป็นเด็กนะคะ หรือเราคอยเราจังหวะรอความรักนะคะรอที่จะคำตอบได้คำตอบอย่างนี้นะเขาคิดว่าได้คำตอบนะเกี่ยวกับเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะได้ร่วมฉลองความสำเร็จนะคะหรืออาจจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของงานมงคลก็ได้นะคะในส่วนของลูกหลานบริวารหรือตัวเราเองฉะนั้นแล้วพี่น้องวันพฤหัสบดีนะคะไพ่ออกมาก็ดีค่ะพี่น้องค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนคือเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งสี่นะคะแล้วก็เก้าสาม หนึ่งสี่ เก้าสามระวังเลขเบิ้ลเบิ้ลหนึ่งหนึ่งนะคะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์ค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์นั้นยังคงรับภาระงานหนักๆทำงานหนักๆลุยๆนะคะเป็นเจ้าของกิจการนะคะเป็นหัวหน้าเนี่ยมีความกลุ้มเครียดในส่วนของบริวารนะคะเหนื่อยมากแล้วยังมาเครียดกับบริวารอันนี้ก็จะต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักกันนะคะแล้วบางท่านก็อยากที่จะเปลี่ยนงานอยากที่จะขยับขยายในส่วนของกิจการนะคะพี่น้องคะนะคะหรืออยากเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันเดิมๆนะคะอืมแล้วก็เป็นห่วงคนรักคนในครอบครัวนี่ประมาณนี้ The Lover มีความกังวลเอามากมายสำหรับพี่น้องวันศุกร์ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องปรับที่ตัวเองเป็นหลักนะเพราะว่าดวงไม่ได้แย่เพราะฉะนั้นจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ตัวเรานะพรุ่งนี้ในวันพี่น้องวันศุกร์นะคะอืมเอาอย่างนี้กันเลยระวังสุขภาพด้วยนะนอนไม่หลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะจะทำให้เราไม่สบายได้นะคะพี่น้องจ๋าเลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลขหนึ่งศูนย์เก้าหก หนึ่งศูนย์เก้าหกระวังเลขเบิ้ลถ้าเบิ้ลก็เป็นเก้าเก้านะคะหรือหกหกนะคะพี่น้องวันศุกร์ขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนนะคะราชาไม้เท้าเรื่องงานดีเรื่องกิจการเด่นนะคะสามารถควบคุมทั้งงานบริวารกิจการได้เป็นอย่างดีแล้วก็อาจจะเป็นห่วงคนที่อยู่ไกลๆเป็นห่วงคนรักในประมาณนั้นหรือคิดจะเดินทางออกนอกพื้นที่แล้วก็มีความเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังนะคะเรื่องงานเด่นมากนะมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสเปลี่ยนงานโยกย้ายเป็นไปในทางที่ดีเหมือนกันในขณะเดียวกันพี่น้องวันเสาร์นะคะก็ยังคงที่จะ ยังคงที่จะเอ่อ ยุ่งงานงานไม่เป็นระบบงานยุ่งอีรุงตุงนังนะคะในวันพรุ่งนี้บางท่านก็อาจจะไม่ได้หยุดนะคะเนื่องจากว่าเป็นวันพ่อแห่งชาติเนี่ยก็ยังไม่ได้หยุดนะคะเออห้าไม้เท้าเนี่ยยังคงเคลียร์งานอยู่นะคะเนื่องจากว่างานนั้นเนี่ยจะต้องเคลียร์หรือบางท่านอาจจะเคลียร์ไม่เสร็จให้ระมัดระวังจะมีความขัดแย้งกับบริวารในที่ทำงานได้ด้วยนะคะสำหรับพี่น้องวันเสาร์ในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนนะคะมาจากเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข ห้าแปดนะคะแล้วก็แปดห้า ห้าแปด แปดห้าขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรให้พี่น้องทั้งแปดวันเกิดนะกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ